ชนะเขาได้
ก็มั่นใจค่ะเพราะว่าหนูเองก็ได้ต่อยอยู่ตลอดขยับอยู่ตลอดค่ะระบบหายใจน่าจะดีกว่าพี่เขาอยู่
ก่อนชกเรารู้สึกตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นในแง่ไหนไงครับคือเราคือตื่นเต้นในการป้องกันแชมป์หรือว่าตื่นเต้นที่จะคือเราไม่แน่ใจว่าเราเจอกับดวงดาวน้อยเนี่ยผลมันจะเป็นยังไงหรือเปล่า
ทั้งตื่นเต้นที่จะได้ป้องกันแชมป์ด้วยค่ะแล้วก็เจอพี่เขาด้วยค่ะเพราะพี่เขาเก่งจริงๆค่ะ
ครับรูปเกมบนเวทีวันนี้นะครับยก1ถึงยก3เนี่ยนะครับมันเป็นไปตามที่เราวางแผนไว้หรือเปล่าว่าคือยังไงเนี่ย3ยกเนี่ยเราจะต้อง
ก็
เอาชนะไว้ก่อน
เป็นไปตามแผนค่ะ
เป็นไปตามแผนใช่ไหมครับดวงดาวน้อยมีลูกไหนทำให้น้องเนยรู้สึกว่าหนักใจบ้างไหม
ก็สอบพี่เขาค่ะ
มีศอกใช่ไหมครับ แล้วพอหลังจากยก3เนี่ยนะครับมั่นใจขนาดไหนว่าเราจะชนะ
ก็ มั่นใจค่ะ ว่าพี่เขาก็แรงเบาลงค่ะ
วันนี้เราคิดว่า อะไร เป็นปัจจัยสำคัญในการที่นำให้เราชนะในวันนี้ครับ
ก็ หนึ่งเลยเปิดเกมเดินค่ะมีลูกถีบนำเปิดเกมเดินค่ะ
แล้วพอครบ5ยกนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ โล่งค่ะ
โล่งใจ
โล่ง ค่ะโล่งมาก
นะครับ
เอ๊ะเหมือนบางคนเขาบอกครับว่ามันเหมือนจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งมันอยู่ที่ยกที่สาม
ครับผม
แล้วจริงๆคะแนนมันก็แบบมันเหมือนจะอยู่ฝั่งเราสองแต้มฝั่งเขาอีกแต้มหนึ่งถ้าสมมุติครับถ้าเกิดกรรมการน่ะให้ฝั่งเขาชนะเนี่ยในยกที่สามเนี่ยเกมมันจะเป็นอย่างนี้ไหมหรือมันจะยากลำบากอะไรมากกว่านี้เยอะไหมครับ
ก็ ไม่ค่ะก็ต่อยตามเกมตามแผนที่วางมาตามโค้ชวางมาเหมือนเดิมก็ขยับ
ก็คือเราก็วางแผนว่าเราจะต้องเดินอย่างนี้
ใช่ค่ะพ่อ
ตั้งใจเดินห้ายกอยู่แล้ว
ของเขาดูท่าทางเป็นไงครับเรี่ยวแรงฝั่งเขาเป็นไงครับจากที่ปะทะมาเป็นไงครับแรงเขาดีไหมครับ
ก็ หมดยกสามก็แผ่วค่ะพี่เขาแผ่ว
เราดูชัดเจนว่าเขาแผ่วเนาะครับ
ครับถามซีโบนิดนึงครับคือไฟเนี่ยจริงๆเนี่ยต้องยอมรับว่ากระแส ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมองไปทางดวงดาวน้อยเสี่ยโบ๊ทมั่นใจไหมครับก่อนชกครั้งนี้
ผมเชื่อในความมุมานะของน้องนะอันดับแรกเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาเป็นคนที่ตั้งใจมาก แล้วก็เป็นคนที่มีความ มี passion ในการชกมวย ต่อยมวยเนี่ยจะเห็นว่าคนที่มี passion ในการชกมวยคือเขาพยายาม เปิดเกมต่อยตามเทรนเนอร์บอกยังไงชกอย่างนั้น ไม่ได้มีผิดแผนไม่ได้นึกว่าตัวเองเก่งแล้ว ไม่ได้เหลิงกับสิ่งที่ตัวเองได้แชมป์มา ถ้าเกิดวันนี้ถามว่าจุดเปลี่ยนจริงๆก็คืออย่างที่เมื่อกี้พี่ใหญ่บอกแหละว่ายก3เนี่ย ถ้ากลับกันว่าเอ้ย เจ้าดวงดาวน้อยกลับมาชนะได้ในยก3เกมก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งก็อาจจะแบบอาจจะตื่นเต้นกว่านี้ อาจจะไม่ได้ขาดลอยขนาดนี้นะครับ แต่วันนี้ดวงดาวน้อยผมว่าเสียดายแทนน้องนิดนึงว่าออกอาวุธน้อยไปหน่อย คือมาในทรงป้องกันตัวนะครับป้องกันตัว ลูกเตะแรงๆเนี่ยเราแทบจะไม่ได้เห็นเลยนะครับ จริงๆวันนี้ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขก็คือว่า จุดในการชกอาวุธนำเรายังน้อยไป นะครับเปิดเกมไปเนี่ยได้ลูกแข็งแรงจริงได้อะไรจริงแต่จังหวะบางจังหวะเนี่ยมันต้องมีลูกนำที่ดีกว่านี้เพื่อจะทำให้คู่ต่อสู้พะวงนะครับ ต้องชื่นชมนะเทรนเนอร์เขาก็ทำงานมาดีแล้วก็แก้เกมมารู้วิธีการชกมาจังหวะถีบเนี่ยถีบเพื่อทำลายจังหวะ ให้ดวงดาวน้อยเนี่ยเตะไม่ได้นะครับก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ดวงน้อยก็พะวงว่าจะขยับเตะปุ๊บโดนถีบก่อนขยับเตะปุ๊บโดนถีบก่อนนะครับ ก็อาจจะมีดราม่าเรื่องของยกสามหน่อยที่บางคนก็อาจจะมองว่าดวงดาวน้อยน่าจะชนะนะก็อยู่ที่มุมมองนะครับอันนี้อยู่ที่มุมมองว่ามุมมองแต่ละคนมองกันยังไงครับ